สวัสดีวันพุธนะครับ
หญิงรัฐา ตุลตุลยเทพ เข้าพิธีมั่นเรียบง่ายพร้อมหน้าครอบครัว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเดินหน้าฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดหลังทนถูกด่านานหลายปี เปิดตัวละครแรกพลอยซุปตาขาวีน จากละครสุดแซ่บแพทย์สยา ติดตามรายละเอียดทั้งหมดใน Pop News Daily
อืม
อื้อหือ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เขาหิวกันเหรอครับเนี่ยมีการกัดปากกันด้วยนะฮะอ่ะต้อนรับคุณเข้าสู่รายการ
ค่ะ
Pop News Daily ของเรานะครับ อยู่กับอูและน้องเอมนะครับ วันนี้วันวิสาขบูชาเนาะ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ ก็หลายๆคนหยุดแล้วก็บางคนไปทำงานก็มีเหมือนกันอย่างเราสองคนนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
อ่าวันนี้เมื่อกี้ไป search มาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะซูเปอร์อะไรนะคุณอู
Supper Flower Blood Moon
โอ้โหซูเปอร์แล้วมี flower แล้วไม่ใช่ moon ธรรมดาเห็นว่าเป็น blood moon ด้วยอ่ายังไงใครที่
ถูก นะฮะตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีครั้งเดียวใน สอง ปีก็คือเป็นปรากฏการณ์
อ่า
supermoon สีเลือดแห่งฤดูดอกไม้บาน
ก็จะมีความเชื่อนะบอกว่าช่วงหกโมงเย็นอาจจะไม่ควรออกจากบ้านอะไรแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะมาที่ข่าวแรกของเราดีกว่าต้องถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีเลยสำหรับคู่ของคุณหญิงรัฐาหลายคนก็ลุ้นกันมานานว่าเอ๊ะเขาจะมั่นกันเมื่อไหร่จะแต่งงานเมื่อไหร่จริงๆ
อืม
plan แต่งงานในธีมดิสนีย์ของเขาเนี่ยคือปลายปีนี้แต่เห็นว่าไม่แน่อาจจะต้องเลื่อนไปก่อนเพราะเพราะสถานการณ์โควิด
ฮะ
สิบเก้า นั่นเองนะคะแต่ว่าเมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะนักร้องนักแสดงอย่างคุณหญิงรัฐานะคะควงคู่กับแฟนหนุ่มอย่างคุณตุลตุลยเทพค่ะเข้าพิธีมั่นแล้วก็จดทะเบียนสมรสด้วยนี่ก็เป็นการเข้าพิธีมั่นแบบเรียบง่ายอบอุ่นนะคะแล้วก็อบอวลด้วยความรักณ Waldorf Astoria กรุงเทพนั่นเองค่ะโดยงานนี้ก็มีเพียงญาติทั้งสองครอบครัวแล้วก็คนใกล้ชิดนะคะอย่างแม่น้อยโพงามก็มาร่วมเป็นสักขีพยานในรักครั้งนี้นั่นเองอย่างที่บอกไปอยากจะเห็นนะว่าถ้าพี่หญิงรัฐาได้แต่งงานในธีมดิสนีย์ที่จะจัดปลายปีเนี่ยจะแต่งตัวเป็นอะไรคุณหนูว่า
เป็นเอ่ออืมองค์หญิงเบลเหรอหรือว่าจะเป็น
น่าจะมีแบบ น่าจะเป็น Maleficent ไหม
ใช่เหรอ
แบบเป็นองค์แม่หน่อยอะไรแบบนี้แต่คาดว่าเห็นว่าจะต้องเลื่อนไปก่อนนะคะเป็นช่วงต้นปีหน้าก็คือต้นปี
อ๋อเหรอ ครับ
สองห้าหกห้า นั่นเองแต่เดี๋ยวรอดูอีกทีละกันนะคะยังไงทางทีมงาน Pop News นะเอ็มอูก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
ครับผม
เข้าไปส่อง ไอจี มาก็มีพี่น้องในวงการบันเทิงหลายคนเลยเข้าไปทั้งคอมเมนต์แล้วก็แฟนคลับบอกว่าอิจฉาเพราะคู่นี้ก็เป็นคู่รักนักออกกำลังกายนักวิ่งเหมือนกันนะ
อืม เขาเรียกว่าคู่รักไตรกีฬา
ใช
ใช่ไหม
่เขาก็แข็งแรงกันทั้งคู่เลยยังไงก็ขอให้มีข่าวดีไวๆเพราะทั้งคู่ก็จดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ครับผมส่วนข่าวดีเรื่องทายาทนะฮะนี่หลังจากลุ้นกันมาสักพักหนึ่งเมื่อกี้เขาเป็นคู่รักไตรกีฬาคู่นี้เป็นคู่รักนักวิ่งนั่นเองพี่ก้อยพี่ตูนนะครับก็ล่าสุดเนี่ยมีการพาคุณ
อ่า อืม
ก้อยไปอัลตราซาวน์นะฮะแล้วก็ไปตรวจเช็คว่าโอเคได้เพศอะไรนะฮะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคุณหมอเขาจะให้พี่พยาบาลเนี่ยโทรมาแจ้งหลังจากไปตรวจเลือดหรืออะไรแบบนี้นะฮะเขาก็มีการวางเดิมพันกันนะครับ
ค่ะ
<laughs> ผมไม่อยากเรียกว่าพนันเลยนะคือ
เป็นการทายกันละกัน
เออเป็นการทายแต่ถ้าเกิดว่าใครแพ้เนี่ยจะต้องเสียเงินเดิมพันนะครับเป็นเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทเขาว่าพนันกันขำๆ
อืม ค่ะ
อืมแต่ถ้าเราเนี่ยไม่ขำเท่าไหร่
ของเราน่าจะแบบหลักร้อยอยู่ตอนนี้
โอ้ยหลักสิบยังลำบากเลยตอนนี้นะฮะอ่ะก็สำหรับคุณตูนเนี่ยเขาเลือกว่าน่าจะได้ลูกชายนะแต่ว่าคุณก้อยเนี่ยบอกว่าได้ลูกสาวเออความเห็นต่างมันก็มีราคาที่ต้องจ่ายนะฮะ
ค่ะ
งานนี้พออัลตราซาวน์เนี่ยเห็น baby เล่นซนทำท่าขี่ม้าในท้องคุณแม่นะครับคุณหมอยืนยันแล้วเรียบร้อย
โห
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณได้ลูกสาวจ้ะนะครับคุณสามารถไปรับชมคลิปความน่ารักได้ที่ YouTube ของคุณก้อยรัชวินก็คือรัชวินเจอร์นี่นั่นเองนะครับงานนี้เงินขวัญถุงหนึ่งล้านบาทคุณแม่เป็นคนดูแลให้อ่า
แต่ท่าเมื่อกี้ที่ทีมงานเอาภาพขึ้นมาที่น้องเป็นท่าขี่ม้าตลกดีนะน่ารักอะไม่ค่อยเห็นนะ
คือ ของพี่เนี่ย
เออ
ตอนนั้นเนี่ยไปอัลตราซาวด์คือครั้งหนึ่งเนี่ยรู้สึกมันจะมีค่าใช้จ่ายแล้วแต่แต่ละที่นะบางที่ก็อาจจะ สามพัน ใช่ไหมหรือบางที่อาจจะสี่พัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณหนูท่าเนี้ยท่าเมื่อกี้มันเป็น
คือบางทีอ่ะเราเสียเงินแล้วเราไม่เห็นนะเนื่องจากว่าบางทีน้องเขาเอาเหมือนแบบเท้าขึ้นมา
บัง
บังหน้า
ค่ะ
อย่างของไอรีเนี่ยเล่นท่ายากเหมือนกันเอาเท้ามาบังหน้า
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็เลยพยายามหลบให้คือเราก็อยากจะดูสันจมูกลูกอะไรแบบนี้
ว่าแบบไอ้ลูกจมูกโด่งตั้งแต่อยู่ในท้องหรือเปล่า
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบนวัตกรรม ทรี ดี โฟร์ ดีอะไรก็ว่ากันไปอะเนาะ
ค่ะ แต่ช่วงนี้เห็นชัดเหมือนกันนะคือรู้สึกว่ามองออกเป็นรูปเป็นร่างชัดกว่าสมัยก่อนเยอะเลยยังไงก็แสดงความยินดีด้วยนะคะกับพี่ตูนที่น่าจะต้องเสียเงินล้านแล้วแหละ
ใช่ ครับ ครับผมก็ต้องยินดีหนักกว่าก็คือคุณก้อยนั้นได้เงินล้านไป
ถูกต้องนะคะเอามาต่อที่อีกหนึ่งคนดีกว่าพี่หยาดทิพย์เชื่อว่าหลายคนก็เป็นห่วงตั้งแต่ตอนที่เรานำเสนอข่าวว่าติดโควิด
ฮะ
สิบเก้า เนาะด้วยความที่ตั้งครรภ์อยู่ด้วยนะคะแต่ก็ผ่านพ้นมาได้ตอนนี้ก็รักษาหายละมาอัปเดตถึงเบบีกันสักหน่อยดีกว่าว่าเอ๊ะเป็นยังไงแต่เธอคนนี้ยังไม่ยอมบอกเพศ
อืม ครับ อืม
ให้แฟนๆนะคะเขาเดากันล่าสุดค่ะเป็นการโพสต์คลิปนะคะแล้วก็รูปภาพอัลตราซาวด์ลูกในวัยห้าเดือนนี่หรือประมาณยี่สิบสัปดาห์ค่ะซึ่งงานนี้พี่หยาดเขาบอกว่าเธอเนี่ยรู้แล้วนะว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายแต่ก็ยังขอปิดเป็นความลับค่ะให้เพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับอย่างเราเนี่ยไปทายกันเล่นๆซึ่งชาวเน็ตเขาก็มีเสียงแตกเหมือนกันนะเพราะอะไรรู้ไหมคุณหนูคือด้วยความที่พี่หยาดเนี่ยเขาโพสต์หัวใจสีน้ำเงิน
ฮะ อืม
คนก็เลยตีความว่าเอ๊ะหัวใจสีน้ำเงินเนี่ยเป็นลูกชายแน่นอนเลยแต่อันนี้เอ็มก็ไม่ฟันธงนะเพราะว่ายุคนี้ก็ไม่แน่ผู้หญิงก็ชอบสีน้ำเงินได้พี่หยาดทิพย์เขาก็อาจจะเป็นแค่สีที่เขาชื่นชอบเป็นหัวใจที่เขาแบบเลือกมาโพสอะไรอย่างเงี้ยก็ฟันธงยังไม่ได้นะคุณผู้ชมว่าจะเป็นลูกสาวหรือว่าลูกชายคุณหนูว่ายังไงดูจาก
ฮะ อืม
ลักษณะแล้วคุณคุณพ่อต้องให้คุณพ่อเดา
พี่พยายามจะมองลงไปให้ลึกกว่าที่เคย ก็คือเอ๊ะถ้ามันมีอะไรโผล่ออกมานี่อาจจะเป็นผู้ชายได้นะฮะแต่ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
แหมเขาก็
อ่ะพี่ฟันว่าลูกสาวก็แล้วกัน
แต่ อ่าโอเคงั้นเอ็มฟันธงว่าลูกชายแล้วเดี๋ยวเราไม่เราไม่วางเดิมพัน
เออ เท่าไหร่
<laughs> แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะเชื่อว่าหลังจากนี้อีกไม่นานตอนนี้ห้าเดือนละแป๊บเดียวต้องมี
ฮะ
baby shower แน่นอนเดี๋ยวเราได้ทราบกันนะคะคุณอู๋เขาก็ลูกสาวเอ็มเป็นทั้งลูกชายอ่ะเดี๋ยวรอติดตามได้ค่ะ
ครับผม อ่ะวันนี้ต้องบอกว่าแหมสินค้าแม่และเด็กต้องวางในรายการของเราแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวทายาทเยอะเหลือเกินนะครับอีกหนึ่งบ้านนะฮะที่มีข่าวดีก็คือชมพู่ก่อนบ่ายนั่นเองนะครับแต่บ้านนี้เขาเก็บได้นานเหมือนกัน
ต้องมาแล้วแหละเออ ค่ะ โอ้โหจะคลอดแล้วนะอีกนิดนึง
เจ็ดเดือนนะฮะเพิ่งจะมาบอกนะครับคืองานนี้ผมไม่ไม่รู้ว่าถือเคล็ดหรือว่าลืมบอกกันแน่นะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะหลังจากที่คุณแม่ลูกสองเนี่ยป้ายแดงเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เป็นคุณแม่ป้ายแดงไปนะครับอีกคนหนึ่งก็คือออกมาประกาศข่าวดีว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือนแล้วก็เตรียมจะคลอดในวันที่สิบเก้าสิงหาคมนี้ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดเดือนก่อนเนี่ยเธอออกกำลังกายหนักมากแล้วก็ไม่ได้สังเกตว่าประจำเดือนเนี่ยมามาหายหายไงเออแต่พอเริ่มสังเกตก็เลยอ่ะตรวจดูก็แล้วกันนะครับไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาปรากฏว่าขึ้นสองขีดนะฮะตอนแรกก็กะจะบอกข่าวดีแต่ติดกักตัวไงช่วงนั้นนะก็เลยไม่ได้เปิดเผยให้ใครทราบนะฮะก็มีผู้ใหญ่ที่สนิทแล้วก็ครอบครัวทั้งสองฝ่ายเท่านั้นที่รู้โดยสาวชมพู่ก็ยอมรับนะฮะว่าท้องนี้เนี่ยสามีดูแลดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทำกับข้าวให้กินตลอดท้องนี้แล้วก็มีฝันด้วยนะเธอบอกว่าเดินไปทะเลช่วงที่แบบว่ามันแห้งอ่ะแต่อยู่ดีๆมีทองผุดขึ้นมาปกติเนี่ยน้ำลดตอผุดใช่ไหมอันนี้น้ำลดทองผุดนะฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ่า ค่ะอันนี้ทองนะ อืม
อ่าก็โกยทองกลับบ้านจะรออะไรนะครับแล้วเธอก็บอกว่านี่ก็คือฝันดีนั่นแหละแล้วพอไปเล่าให้ใครฟังเขาก็ทักว่าฝันแบบนี้มีเกณฑ์มีทายาทอืมก็เลยตรวจปุ๊บอ่าโอเคสองขีดก็เรียบร้อยแน่ชัดนะฮะว่าท้องอืม
อ่า ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปคุณอู๋ที่พี่ชมพู่เขาใส่แมสสองชั้นจำได้ไหม
ฮะ
แล้วเขาเกือบเหมือนหน้ามืดในรายการก็ไม่แน่จะอาจจะเกี่ยวด้วยนะ
เป็นไปได้
กับที่กับกับที่ตั้งครรภ์ณตอนนั้นนะคะรวมถึงอีกหนึ่งประเด็นเลยค่ะพี่ชมพู่ก็เล่าถึงในช่วงโควิด
ใช่ ฮะ
สิบเก้า ยังโชคดีที่มีงานในวงการบันเทิงนะคะไม่ว่าจะเป็นการอ่านข่าวหรือว่าหรือว่ารายการสดต่างๆนะคะแต่ก็เป็นห่วงแหละหลายๆคนที่แน่นอนว่าขาดรายได้ในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะแต่เธอก็ยืนยันค่ะว่าเธอป้องกันตัวเองอย่างดีนะคะแล้วก็คนในครอบครัวก็ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วจึงไม่ต้องเป็นห่วงมากนักยอมรับเลยว่าโอ้โหเห็นใจมากๆเลยสำหรับใครที่ตอนนี้นะคะขาดรายได้ค่ะ
เข้มข้นมากขึ้นแล้วก็อันตรายมากขึ้นค่ะ การไปไหนมาไหนก็ต้องมีใบตรวจยืนยันในการตรวจงานของเราด้วยว่าเออช่วงนี้เราแบบตรวจมาแล้วนะอัปเดตก็เข้าสตูได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับงานบันเทิงของชมพู่เนี่ยก็ไม่ได้มีผลกระทบมากเท่าไหร่ ก็มีแบบว่าไปอีเวนต์ไม่ได้อะไรเงี้ยช่วงนี้จัดไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่างานของชมพู่ก็มีแบบว่าเข้าสตูอ่านข่าว แล้วก็รายงานสดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังพอทำได้อยู่แต่ว่าก็ต้องเว้นระยะห่างค่ะ ก็โชคดีอย่างว่าคนในครอบครัวเนี่ยเป็นคนที่ดูแลสุขภาพเบื้องต้นอยู่แล้ว ก็เน้นในทานผักผลไม้กันอยู่แล้วค่ะ ช่วงนี้ก็แค่เพิ่มในเรื่องของการรักษาความสะอาดและเว้นระยะห่างมากกว่าค่ะผ่านการกักตัวมาหลายครั้งนะคะ ถามว่าตอนนี้ห่วงอะไรมากที่สุดหรอห่วง ห่วง สถานการณ์ที่มันจะไม่จบเร็วๆนี้มากกว่า ใจก็อยากให้มันหายแบบในเร็ววันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่านะช่วงนี้ถ้าดูลาดราวแล้วนะ น่าจะยาวไปถึงสิ้นปี ก็เป็นห่วงคนอื่นๆด้วยละค่ะที่ทำมาค้าขายห่วงคนที่ทำรายได้ไม่ได้ทำงานไม่ได้มากกว่าค่ะในช่วงนี้
อืมน่าเห็นใจมากๆนะคะ รวมถึงพี่ชมพู่เป็นอีกคนหนึ่งที่ตรวจโควิดค่อนข้างบ่อย
อืม
เนื่องจากออกไปเจอคนนอกเข้ารายการสดต่างๆ ก็เข้าไปดูใน ไอ จี นี้ก็เห็นว่าตรวจรอบที่ห้าแล้วนะ ตรวจจนชินผลก็คือไม่พบเชื้อค่ะ
อืม ครับ
ก็เรียกว่าต้องอัปเดตตลอดเวลาแหละเพื่อผู้คนรอบข้างเราด้วย
อืม ครับผมอย่างวันนี้เนี่ยยอดผู้เสียชีวิตนิวไฮอีกแล้วนะฮะยอดผู้เสียชีวิตวันนี้
อืม ค่ะ
สี่สิบเอ็ด รายด้วยกันนะครับแล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า รายด้วยกัน
อืมก็ดูเหมือนว่าจะกดไม่ค่อยลงนะ
นะฮะ
ยังไม่ลดเลย แล้วก็
ยังไม่แผ่ว
เนาะสัปดาห์นี้เห็นบอกว่าเป็นสัปดาห์ชี้ชะตาอีกหนึ่งสัปดาห์เลยว่าเราจะไปยังไงต่อในเดือนถัดไปยังไงก็ขอให้ทุกคนเข้มแข็งละกันค่ะ
ครับผมฮึบๆสู้ๆนะ
ฮึบเนาะบอกตัวเองด้วยแหละ แล้วก็
อืม
ทุกคนที่ตอนนี้อาจจะเข้ามามีใน Facebook บอกว่าเออช่วงนี้สถานการณ์มันแย่จริงๆเราเข้าใจแล้วก็เห็นใจส่งกำลังใจให้คุณนะคะ
ครับผมก็คือจริงๆโดยปกติเราก็จะอัปเดตข่าวสารที่แบบว่าดาราเขาออกมาช่วยเหลือผู้เดือดร้อน
อืม ค่ะ
จากโควิด สิบเก้า นะฮะอ่ะวันนี้เราเปลี่ยน mood and tone ในเบรกแรกนิดนึงแต่เดี๋ยวมีแน่นอนสำหรับใครที่รอติดตามข่าวโควิด
อืม
สิบเก้า อยู่นะครับ
ค่ะ
มากันที่คุณโย่งอาร์มแชร์นะฮะนี่อันนี้ก็ยังคงไม่พ้น
เรื่องของ
ครอบครัวที่เขามีข่าวดีมีทายาทกันนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆนะฮะหลังจากที่พยายามกันมาเก้าปี
เฮ้ย ไม่ได้เห็นอัลตราซาวด์ก่อนนะเห็นน้องส้มหยุดก่อน
เออแต่ตาน้องสวยมากนะสำหรับน้องส้มหยุดนะฮะก็งานนี้ทั้งคุณโย่งอาร์มแชร์แล้วก็คุณก้อย
ตาสวย ค่ะ
Saturday Seiko เนี่ยก็ลงคลิปอัลตราซาวด์ให้แฟนๆได้ติดตามกันนะครับหลายคนเป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่ามี baby แล้วเนี่ยน้องแมวส้มหยุดเนี่ยจะกลายเป็นน้องหมาหัวเน่าหรือเปล่า
อุ้ยไม่หรอก
นะครับ ไม่หรอกนะฮะงานนี้คุณโย่งก็บอกว่าโอ้รักส้มหยุดเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือให้ช่วยเลี้ยงน้องด้วยอย่างเช่นภาพล่าสุดเนี่ยพี่โย่งก็โพสต์ว่าช่วงนี้เราสองคนก็ช่วยกันดูแลแม่ก้อยเป็นอย่างดีนะครับเวลาคุณพ่อทำอาหารส้มหยุดก็จะช่วยชิมเวลาคุณพ่อเก็บบ้านส้มหยุดก็จะช่วยทำรกเอ้ยช่วยเป็นกำลังใจให้นะฮะก็ลงแบบนี้นะหายเหนื่อยเลยส่งกำลังใจมาให้เราสองพ่อลูกหน่อยครับนี่แล้วก็มีการลงคลิปที่เป็นการไปตรวจคลื่นหัวใจนะฮะว่าน้องหายใจปกติไหมอะไรแบบนี้นะฮะมันก็จะเป็นเสียงแบบซ่าๆหน่อยตึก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 
ค่ะ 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 แข็งแรงดีเนาะ อ่าวันนี้ก็เป็นข่าวที่คุณอู๋เคยพบเจอหมดแล้วนี่ใช่ไหมข่าวเบบีแล้วก็ล่าสุดอัปเดตกันหน่อยละกันสำหรับครอบครัวของกวินกับปุ้มปุ้ยคือเมื่อคืนสดๆร้อนๆเลย
ครับ อ่า ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เบบีมาแล้วนะคะยังไงก็แสดงความยินดีกับปุ้มปุ้ยด้วยนะคะก็หวังว่าถ้าได้แฝดคงจะดีเนาะจะได้แบบทีเดียวท้องไปเลย
ฮะ อืม กักตัวเป็นเหตุสังเกตได้หลายบ้านมีทายาทกันเยอะมากเลยนะฮะในช่วงนี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีละกันสำหรับข่าวของปุ้มปุ้ยนะคะกับคุณกวินอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ดีกว่าช่วงหน้ามาตามดราม่าดีกว่าสำหรับคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเห็นว่างานนี้ไปโรงพัก
ครับ ไม่ทนแล้ว
ไม่ทนแล้วกับชาวเน็ตนั่นเองจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามค่ะ
ฮะ อยู่ด้วยกันในช่วงที่สองนะฮะกับรายการ Pop News Daily กับอูและน้องเอมนะครับช่วงนี้ข่าวของเจนนี่เป็นยังไงฮะช่วงนี้สดชื่นไหม
พัก พักอารมณ์กันบ้างช่วงนี้เขาไม่ค่อยสดชื่นช่วงแรกข่าวเราเป็นข่าวของเบบีทั้งหมดเลยแบบฟังแล้วสบายๆโอ้โหตอนนี้เดือดแน่นอนนะคะเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นตอนนี้เหมือนว่าอืมบรรยากาศจะไม่ค่อยดีหลังจากที่เขาบอกว่าทนต้องใช้คำว่าทนเลยชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เธอมาตลอดไม่ว่าเธอจะขยับทำนู่นทำนี่ถ้าสังเกตได้โดนทุกเรื่องจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าครั้งนี้ไม่ทนอีกต่อไปค่ะเดินหน้าฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดแน่นอนนะคะหลังโดนด่ามานานกว่าสองปีโดยมีตัวแทนเดินทางไปยื่นเอกสารค่ะฟ้องร้องดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งทางสาวเจนนี่เองก็ได้โพสต์ภาพตัวแทนที่ไปยื่นเอกสารด้วยค่ะพร้อมเขียนแคปชั่นแซ่บๆแบบนี้ว่าทุกบาททุกสตางค์จะนำมาช่วยคนลำบาก
อ่า ครับ
แฮชแท็กช่วงโควิดทั้งหมดค่ะขณะเดียวกันทางคุณแม่ก็คือคุณแม่ของสาวเจนนี่นะคะก็มีการโพสต์ผ่านทาง Facebook แม่เกดนั่นเองโอ้โหส่งสัญญาณด้วยการเช็คอินค่ะนี่เลยถ้าเห็นนะคะเขาก็เช็คอินที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชพร้อมข้อความที่โพสต์ทำนองว่ารู้สึกสงสารลูกสาวสองคนว่าไปทำอะไรให้กับคนอีกกลุ่มที่ด่าว่าแช่งได้สารพัดในเวลาตลอดหนึ่งปีที่ถูกรังแกตอนนี้รู้สึกสงสารคนที่โดนข้อหาหมิ่นประมาทหรือหมายศาลไปถึงบ้านนี่
อืม เรียกว่าหน้าบ้านของเธอเนี่ยมีแต่รอยล้อรถทัวร์
ก็อืม ค่ะ
นะฮะทัวร์ลงไม่พักเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงตอนนั้นเรื่องของลิขสิทธิ์หรือแม้กระทั่งการที่เธอนั้นเลิกกับว่าที่คู่หมั้นใช่ไหม
คือเรื่องส่วนตัวก็โดน
เออ
ลิลลี่ก็โดนคือเรียกว่าทั้งคู่เนี่ยเจอศึกหนักด้วยความที่ทั้งคู่ก็โด่งดังมากอะเนาะเพลงเขาดังมากนะคะซึ่งก็เลยแบบอ่ะเจอกันไปก็รอดูแล้วกันว่าคนไหนเขาจะได้รับหมายศาลบ้างหรือว่าบทสรุปเรื่องนี้จะเป็นยังไงแต่เห็นว่าเขาก็ไม่น่าจะรับแค่คำขอโทษ
ครับ อืม ครับ
ถ้าฟังแบบนี้ก็น่าจะเป็นเงินด้วยนะคะเอาไปช่วยในสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ก็พูดยากนะอย่างที่บอกว่าเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ในขอบเขตของ
อืม
ให้มันไม่เกินเลยอย่าไปแบบล้ำเส้นนั่นเองเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเขาไม่ทนเนี่ยอ่ะก็เจอแบบนี้ไปค่ะ
ครับ ฮะ เออแล้วก็เรื่องของการว่าจ้างทนายนี่มันก็เป็นเงินเป็นทองกันทั้งนั้นน่ะเนาะในยุคนี้นะ
ใช่ไม่มีใครอยากจะไปจ่ายเงินจ้างทนายในช่วงนี้หรอกเอ็มเชื่อแต่ว่าเขาก็อย่างที่บอกทนมานานค่ะ
ฮะ ใช่ ครับผมล่าสุดนี้เห็นมีข่าวว่า แฟนเก่าของเธอเนี่ยไปคุกเข่าแฟนใหม่นะครับไม่ได้ผูกเชือกรองเท้าแต่ขอแต่งงาน
ว้าย ค่ะ ก็ถือว่ารวดเร็วอยู่เหมือนกัน <laughs>
อ่ะนะฮะอ่ะก็รอดูแล้วกันว่าสุดท้ายนี้เรื่องราวมันจะเป็นยังไงจะมีการยอมความหรือการต่อสู้คดีมันจะไปถึงขั้นไหนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะมาดูกันต่อสำหรับคุณนัทเกษสุรินทร์นะฮะเรียกว่าทำเอาฮือฮา เมื่อ ห้าปีก่อนนะครับที่เธอนั้นก็มีข่าวว่าเนี่ยแต่งงานใช้ชีวิตกับสามีนะครับที่เปิดตัวกันไปสามีของเธอเป็นชาวอเมริกันนะฮะบอกว่าจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้ว
ม โอ้
แล้วก็มีภาพความรักหวานๆออกมาให้ได้ชมกันนะฮะเรียกว่าดูแลกันดีเหลือเกินนะฮะถึงแม้ว่าตอนที่สามีเธอป่วยนอน ไอ ซี ยู คุณแนทก็ทำหน้าที่ภรรยาได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องแต่ว่าระยะหลังๆมาเนี้ยไม่ค่อยเห็นรูปคู่ของทั้งคู่เลยนะครับจนมีข่าวลือออกมาว่าเอ๊ะเตียงหักหรือเปล่าคุณแนทก็บอกว่าแยกกันอยู่จริงตั้งแต่เมื่อปี
ค่ะ อืม
สองห้าหกหนึ่ง และก็คือ สาม ปีก่อนนั่นเองนะครับจากนั้นประเด็นความรักของเธอก็ไม่ค่อยได้เป็นข่าวเท่าไหร่ล่าสุดฮะมีการโพสต์โชว์ภาพใบหย่ากับอดีตสามีเรียบร้อยโดยระบุว่าเป็นการจากกันด้วยดีประกาศให้โลกรู้ว่าตอนนี้โสดแล้วก็สดป้ายแดงด้วยนะโดยมีแคปชั่นบอกว่าการเดินทางสิ้นสุดแล้วแนทขออิสรภาพคืนจากกันด้วยดีเรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็ติดแฮชแท็กโสดและสดป้ายแดงแฮชแท็กสดได้ครบเดือน
<laughs> คุณหนูกลัวอ่านผิดเหรอคะ <laughs> ยังไง ตั้งใจอ่านมากเลย
ครับผมใส่อารมณ์นิดนึงนะฮะคือแหมถ้า
เออ
หลายๆคนเห็นก็เรียกว่าเออมีทั้งแบบเข้าใจเธอเป็นกำลังใจให้เธอหรือบางคนบอกว่าเอ๊ะนี่คือคนในฝันของเราอืม
อืม คือเชื่อว่าเรื่องราวชีวิตคู่ทุกคนทั้งสองฝ่ายน่าจะพยายามแหละทำให้ดีที่สุดแต่ถ้ามันไม่
ครับ
work out จริงๆนี่แหละก็เป็นทางออกที่ทั้งคู่น่าจะ happy ยังไงก็ขอให้เจอความรักครั้งใหม่ที่สวยงามนะคะหรือว่าถ้าโสดแล้วมีความสุขก็โสดไปก่อนนั่นเองอ่า
ครับผม อ่า เป็นกำลังใจให้
ใช่ค่ะมาที่ข่าวต่อมาของเราดีกว่าเป็นสาวคนหนึ่งที่ชาวเน็ตเขาจับสังเกตคุณหนูว่าเอ๊ะสวยขึ้นไปทำอะไรมาคุณดาวพิมพ์ทองนั่นเองค่ะก็มีคนเข้าไปคอมมงคอมเมนต์หลายรูปและก่อนหน้าที่เธอจะเปิด
ฮะ อืม อืม
คิว แอนด์ เอ ก็เธอก็เปิดให้แฟนๆเนี่ยเข้ามาตั้งคำถามไงใน ไอ จี Story Know Me More Ask Me ก็คืออยากรู้อะไรเกี่ยวกับฉันเนี่ยถามมาเลยซึ่งคนก็เลยถามไปเพราะเขาสงสัยว่าเอ๊ะทำอะไรมาเหมือนมีส่วนไหนบนใบหน้าที่สวยขึ้นแต่พอดูรวมๆแล้วก็จับไม่ถูกเธอบอกตรงๆเลยนะคะบอกว่าไปแก้จมูกใหม่มาไม่เจ็บไม่บวมส่วนจมูกทรงเก่าเนี่ยทำมาสิบปีแล้วค่ะก็ต้องบอกว่าอะถ้าดูรวมๆก็สวยขึ้นนะดูแบบคมขึ้นคุณหนูในฐานะที่เป็นแฟนคลับของคุณดาวพิมพ์ทองรู้สึกยังไงคะ
ครับ อืม ก็สวยอยู่แล้วตั้งแต่ของเก่าของใหม่มาก็ยังสวยเสมอนะฮะแต่ว่าตรงนี้ผมแอบสงสัยเล็กๆว่าคลินิกมันไม่ได้ปิดเหรอช่วงก่อนหรือว่า
<laughs> อ่า ว่าว่าว่า แหมเขาอาจจะทำก่อนที่เขาจะปิดไงช่วงก่อนเมษาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ โอเค เออเออเออก็นะทำมาแล้วแบบอยู่บนหน้าเราอ่ะ
แต่ตอนนี้ ยังแซวเล่นๆอยู่กับเพื่อนเลยว่าจริงๆเราสองคนเนี่ยถ้าสมมติทำจมูกจมูกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ฮะ
ทำได้เลยนะช่วงนี้ถ้าคลินิกเขาไม่ปิด
คือ ช่วงนี้พี่สารภาพเลยพี่มีปัญหากับจมูกตัวเองมากเพราะว่าจากการใส่แมสอ่านในรายการอ่านข่าวแล้วเนี่ยแมสมันชอบไหลฮะมันไม่มีที่เกาะนะครับคือถ้าทำเนี่ยจะทำให้มันแบบเออแมสไม่ไหลสักทีหนึ่ง
ค่ะ มัน โด่งโด่งขึ้นมานิดนึงจะได้แบบเกาะแมสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ อืม
เดี๋ยวรอคลินิกเปิดว่ากันคุณหนู
รอก่อนรอก่อนนะอ่ะมาดูกันที่อีกหนึ่งสาวฮอตนะฮะคุณกระแตอาสยามนั่นเองนะครับเรียกว่าเขามีการโชว์ท่าพลังกี
มาอีกแล้วเหรอ
คือผม อ่านสคริปต์แล้วผมก็งงว่าเอ๊ะพลังกีมันคืออะไรนะฮะผมเชื่อว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง รู้แล้วกันนะฮะโอ้โหอันนี้ถึงขั้นต้องเบลอร์กันเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
สำหรับนักร้องสาวขาแดนซ์อย่างคุณกระแตอาสยามนะครับก็มีการลงรูปลงคลิปอวดความเซ็กซี่นะฮะงานนี้แฟนๆก็คอมเมนต์ใน ไอ จี แทบแตกเหมือนกันเพราะว่าทั้งท่าทั้งชุดเนี่ยเผ็ดเด็ดร้อนเซ็กซี่สุดๆในชุดหนังสีดำเว้าสูงนะฮะช่วงนี้กรมอุตุประกาศเตือนไงว่า
อืม อากาศร้อนด้วย
เเดี๋ยวเราจะเจอพายุยาอาสอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเธอก็เตรียมยกขึ้นที่สูงก่อนละของเนี่ยนะฮะหนีน้ำท่วมนะครับเออ
โอ้ยอมนะดูสิชาวเน็ตแล้วแฟนคลับดาราศิลปินเข้าไปคอมเมนต์คือแซ่บจริงๆนะต้องบอกว่าการแต่งตัวแบบนี้คุณผู้ชมใช้เวลา
ไฟลุกไฟลุก
สองสาม ชั่วโมงนะเผลอๆเกินอีกก็ต้องยอมใจในความแบบอ่ะตั้งใจนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นชุดเอ่ยเมคอัพเอ่ยดูตั้งใจ รอติดตามค่ะพี่กระแตเชื่อว่าหลังจากนี้จะต้องมี ท่าโพสที่เขาบอกว่าพลังกีอีกมากมายเลย
พลังกี
ค่ะ
นะฮะเรียกว่าต้องใช้ inner มากๆนะในการโพสต์แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ อ่าก็มาต่อที่ดาราอีกหนึ่งท่านนะคะคุณฟิล์มธนภัทรนั่นเองอัปเดตกันหน่อยเรื่องของทรงผมเพราะว่า
อืม
ผู้ชายเนี่ยมีปัญหากับผู้หญิงอันนี้ต้องยอมรับอย่างเอมเองเนี่ยผมยาวไปเรื่อยๆเราไม่รู้สึกอะไรแต่พอผู้ชายเขาเคยผมแบบสั้นพอมันยาวปิดหน้าเขาไม่คุ้นชินอ่ะคุณหนูเป็นแม้เวลาแบบมันยาวลงมาหลังท้ายทอยมันจะมีความรำคาญ
ใช่ อืม ใช่เป็นลากใส่
เช่นเดียว รักใสเช่นเดียวกับหนุ่มคนนี้นะคะคุณฟิล์มธนภัทรนะคะอัปเดตทรงผมใหม่กันหน่อยนี่เขาก็บอกว่ามีความแบบเปลี่ยนลุคกันบ้างนะคะ
นิดนึง เป็นปักเซรอย
ใช่ด้วยการตัดผมสั้นสุดที่เขาบอกว่าสั้นที่สุดในชีวิตนะเพราะว่าร้อนแล้วก็ขี้เกียจไดผมเองนี่เป็นลุคแบบ เรียกว่าเนิร์ดๆหน่อยมะ
เอ่อเป็นหน้าม้าใช่ไหมแต่ว่าไม่เต๋อมากแล้วก็ใส่แว่นนะฮะ
คิ้วๆหน่อย หน้าม้า ใช่เขาก็บอกว่าเพราะว่าถ้าเกิดผมมันยาวไปเรื่อยๆเนี่ยต้องสระตลอดทั้งเช้าทั้งเย็นค่ะลุคนี้เจ้าตัวก็บอกว่าชอบนะดูเด็กลงด้วยแล้วก็ได้เหมือนย้อนวัยค่ะ
อืม ครับ
คือไม่มีอะไรเยอะเลยครับ จริง ๆ มันเป็นแค่ช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้วแบบตอนนั้นผมยาวมากมันยาวถึงนี่เลยนะ ยาวตรงนี้เลย ก็เลยรู้สึกว่าโคโควิดน่าจะยังอยู่กับเราอีกนานก็เลยตัดสั้นมันซะเลย จริง ๆ คือร้อนครับ ผมขี้เกียจขี้เกียจไดผม เพราะว่าตอนผมยาวปุ๊บพอว่าพอทุกต้องสระผมเช้าเย็นเช้าเย็นใช่ไหมเราเป็นผู้ชายเนาะมันก็ ต้องสระผมตลอดเราเราไม่ไหวอ่ะมันมันไดมันช้ามากกว่าจะได้นอนกว่าจะทำอะไรตัดผมสั้นมันแบบแป๊บเดียวเสร็จ
ชอบ
ชอบนะมันมันก็ได้แบบได้ลุคแอปเด็กดี รู้สึกว่าตัดแล้วเป็นเด็ก
อ่ะมีบางมุมคล้ายพิธีกรชายของเราอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่เหรอ
คุณอู๋มีความคล้ายของน้องฟิล์มธนภัทรนะ
มีแต่คนบอกว่าพี่คล้ายณเดชน์
โอ้โหพักดีกว่าตอนนี้พักก่อนแต่ว่าต้องขอบคุณมากๆเลยมีคนส่งดาวให้เราสี่สิบห้าดวง
เออ มาอีกแล้ว
ใน Facebook นะคะก็ต้องขอบคุณด้วยอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ามีข่าวของละครที่ต้องบอกว่าแซ่บสุดตอนนี้แพทย์สยามกำลังจะมาแล้วเป็นยังไงติดตามค่ะ
ครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะฮะในรายการ Pop News Daily นะครับช่วงนี้มาดูข่าวของคุณเก่งทัชยะกันหน่อยนะครับเอ๊ะแต่ก่อนจะไปข่าวคุณเก่งขอแวะทักทายชาวเน็ตสักนิดนึงก็แล้วกันนะฮะ
มาเลย
วันนี้มีหลายท่านเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแล้วก็หลากหลายความคิดเห็นนะครับก็ขอบคุณมากๆแล้วก็มีคุณคีโอแมนส่งดาวมาให้เราอีกแล้วนะฮะมีคุณสาโรธบอกว่าพอทกหยองเม่จังค่ะ
ค่ะ หญิงค่ะนี่แปลให้
อ๋อน่าจะรีบพิมพ์ไปนิดนึงหรือไม่ก็นิ้วใหญ่ไปหน่อยนึงนะ
ใช่เช้าไปหน่อย
<laughs> มันก็เลยพลาดไปโดนปุ่มอื่นๆนะครับผมขอบคุณมากที่เข้ามาทักทายกันนะครับ
ค่ะ
มาคุณเก่งนี่เขาบอกว่าได้รับผลกระทบเต็มๆเหมือนกันจากโควิดสิบเก้า
อืม
เพราะว่าแน่นอนในสายอาชีพศิลปินพิธีกรอย่างเราเนี่ยนะฮะหดงานอีเวนต์จัดไม่ได้
แล้วพี่เก่ง ไม่ใช่แค่เป็นศิลปินเองคุณหนูเขาเปิดค่ายเพลง
ใช่
แล้วว่ามีคนในบริษัทที่เขาต้องรับผิดชอบอีกหลายคนเลยอะ
ถูกต้องนะครับงานนี้ทีมงานของเราก็ได้สัมภาษณ์คุณเก่งผ่านวิดีโอคอลนะฮะแล้วก็ถามถึงเรื่องงานของตัวคุณเก่งเนี่ยที่ถูกยกเลิกไปหลายงานคือเจ้าตัวก็บอกว่าเข้าใจสถานการณ์ดีนะครับแต่ก็มีงานพวกออนไลน์ New Normal ว่าจ้างมาอยู่เหมือนกันนะครับส่วนเรื่องค่ายเพลงของตัวเองอันนี้ก็จับมือประคับประคองลูกทีมให้ใช้ชีวิตกันอย่างมีสติคุณเก่งบอกว่าปรับรูปแบบการทำงานนะฮะถ่ายทำตัวชิ้นงานเหมือนเดิมตามมาตรการแต่ขอชะลอการปล่อยเพลงออกไปก่อนอันนี้ทีมงานของเราบอกมาว่าคุณเก่งเนี่ยเขามีการปรึกษาคุณหมอคุณหมอดูนะครับ
อืม ค่ะ <laughs> ตอนแรกเราจะถามเลยว่าหมออะไร
หมอดูดูฤกษ์งามยามดีในการปล่อยซิงเกิลใหม่แบบนี้เลยในทุกๆซิงเกิลนั่นเองนะครับคือช่วงนี้หมอดูบอกว่าอย่าเพิ่งปล่อยเพลงตัวเองปล่อยเพลง
<laughs> ค่ะ อืม อืม
cover ไปก่อนอ่ะคุณเก่งก็เลยโอเคช่วงนี้ก็มีงานเพลง
ค่ะ
cover ออกมาให้เราได้เห็นบ้างใน YouTube นั่นเองนะครับ
ประคองประคองได้อยู่ได้อยู่ในในระดับหนึ่งเลยครับ แล้วก็เอ่อคือคือผมว่าผมเนี่ยดวงเลยแหละ <laughs> เพราะว่าจังบะบะไอช่วง timing ที่มันจะต้องอุบัติเหตุเนี่ย เราเราดันมีมีคลิปหลายคลิปที่มันมามากระตุ้นแล้วก็มาช่วยได้ทันเวลานะครับ มีกระตุ้นได้หลายได้ทันเวลาในหลาย ๆ ช่วงจังหวะ ดังนั้นก็ ก็ใช้เขาเรียกว่าใช้ชีวิตอย่างมีสติครับ ปรับ scope เช่นแบบต้องออกกอง เอ็ม วี ใหญ่ แล้วก็ปรับ scope ให้อยู่ในกรอบข่ายที่เขาให้ทำงานได้ ตัวชิ้นงานจะถูกทำเหมือนเดิม แต่ plan การปล่อยเนี่ยจะดูปรับเปลี่ยนไปตาม ไปตามสถานการณ์ ก็คือผมผมก็คือสู้ตาย ผมจะไม่หยุดทำงาน
เอ็มก็เข้าใจพี่เก่งนะ เพราะว่าตอนนี้ plan หลายๆค่ายส่วนตัวเอ็มเองเนี่ยตอนแรกก็ว่าจะปล่อยอีกสักซิงเกิลหนึ่งอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คุยกับที่ค่ายว่าทำ
อืม ครับ
research กันก่อนช่วงนี้น่าจะทำงานเบื้องหลังกันไปก่อน แล้วก็ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ เชื่อว่าเอ็มเองหรือว่าศิลปินหลายๆคนก็น่าจะกลับมาปล่อยเพลง แต่ว่าน่าจะปลายปี
ครับ
เนาะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้
ของน้องเอมนี่ ปกติเวลาจะปล่อยซิงเกิลนี่เราต้องปรึกษาดูฤกษ์งามยามดีคุยกับหมอดูอะไรแบบนี้ไหม
ค่ะ คือเอ็มว่าตอนแรกๆไม่ค่อยแต่ว่าหลังๆเริ่มแบบไหว้พระขอพรอะไรเงี้ยตอนที่ปล่อยอัลบั้ม
อ๋อ
box set เนี่ยก็มีการแบบขอเหมือนกันว่าเอออยากได้จำนวนขอให้ขายได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วได้ได้ตามนั้นไหม
ก็ได้นะ
มีการไปแก้บนอะไรอย่างงี้ไหม
ยังไม่ได้บนเป็นการขอเฉยๆเขาบอกว่าต่างกัน
อ๋อไม่ได้บน โอ้ โอเค
อ่ะ
เออเออเออได้อยู่นะ
<laughs> ค่ะเอามาที่ละครของช่องเรากันบ้างดีกว่าเอ็มบอกเลยว่าเมื่อกี้ตอนต้นถ้าใครเปิดทางรายการของเรามันแซ่บจริงๆนะแพทย์สยา
ฮะ อืม นะ
หลังจากที่ทุกคนได้ดู teaser กันไปวันนี้จะพาไปรู้จักกับหนึ่งตัวละครค่ะในเรื่องเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ชื่อว่าพลอยเล่นโดยคุณแป้งออนจิราจะเป็นยังไงติดตามค่ะ
มันนั่งไม่ได้อ่ะ ไม่ถ่าย ไอรับคนมาทำงานนะ ไม่ใช่ควาย แล้วคนจะชื่นชมฉันมากแค่ไหน ที่เปิดโปงเห็บหมัดในวงการ นี่คุณจะให้ฉันขายตัวเหรอ คนอย่างพลอยอันติกา ไม่มีวันลงมาจากอันดับหนึ่ง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเมื่อกี้เขาทำอะไรกันในรถนะไม่เห็นไม่ค่อยชัดเลย
เมื่อกี้นี่มุมกล้องหรือเปล่าครับน้องเอม
มุมกล้องเห็นชัดเลยว่าจูบจริง
โอ้โหเมื่อกี้นี่มีการบดขยี้แลกเปลี่ยนสารแลคโตบาซิลัสกันด้วยนะฮะ
ก็คือมันเป็นเรื่องราวของวงการบันเทิงไงตีแผ่ฉะนั้นติดตามให้ดีเลยนะคะมาแน่นอนสอง
อืม ครับ มิถุนา
มิถุนายนก็คือวันพุธค่ะ
ครับผมส่วนค่ำคืนนี้นะฮะชวนดูกันด้วยไม่ต้องรอนานนะฮะสำหรับ In Time with You ถึงห้ามใจก็จะรักนะครับสามทุ่มครึ่งเรื่องราวเนี่ยใกล้ถึงจุดพีคแล้วนะฮะเขาว่ากันว่างานแต่งงานระหว่างพิมพ์ก็คือโมมนชนกเนี่ยกับมาวินชินชินวุฒิใกล้มาถึงงานนี้มีเบอร์แปลกโทรเข้ามาไม่รู้ว่าขายประกันหรืออะไรนะครับ
อืม
<laughs> ซึ่งพิมพ์เองอยู่ในงานปาร์ตี้สละโสดก็มีเสียงปลายสายพูดว่ามั่นใจแล้วใช่ไหมที่จะแต่งงานกับมาวินอ่างานนี้เกิดอะไรขึ้นงานแต่งจะล่มหรือไม่เอาใจช่วยได้นะฮะค่ำคืนนี้สามทุ่มครึ่ง In Time with You นะครับ
แสดงว่าตอนนี้ In Time with You ใกล้จะจบคือพลาดไม่ได้เลยนะคะในวันพุธแล้วก็วันพฤหัสเพราะว่าแพทย์สยามเนี่ยจะมาสองมิถุนายนอืมก็ฝากด้วยละกัน
ครับผม ส่วนตอนนี้ รายการของเราก็ต้องจบลงเช่นกันนะฮะหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อกับนาทีข่าวด้วยนะฮะวันนี้เอ็มอูไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ